สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎแปลกๆของพนักงานเสิร์ฟของโรงแรมแรนเดล ตอน ออเดอร์พิเศษ ห้องสี่หกสามครับ ออเดอร์พิเศษ การสังเกตการครั้งแรก เวรประจำวัน พนักงานสตีฟ รายงานการสังเกตการแขกผู้เข้าพักใหม่ห้องสี่หกสาม ผู้บันทึกสตีฟ รายการอาหาร เลือดมนุษย์สดๆสามลิตร ตอนตีสองสามสิบเก้านาที แขกสั่งเลือดมนุษย์สามลิตรรินใส่แก้วไวน์และขอยืมตัวผมไว้จนกว่ารุ่งอรุณจะมาเยือน เมืองสามที่ว่าไม่มีกลางวันแต่แน่นอนว่าผมถูกปล่อยตัวในเวลาหกโมงเช้า ผมเคาะประตู สองถึงสาม ครั้งตามมารยาทแขกบอกให้ผมรออยู่หน้าประตูราวๆสิบนาที ผมทำตาม ผมได้กลิ่นสาบสัตว์โชยออกมา คิดว่าไม่ควรฝ่าฝืนเข้าไปอย่างยิ่ง แขกบอกให้ผมเข้าไปได้ ในห้องมืดครึ้มแต่มีแสงคล้ายแสงจันทร์สลัวให้พอมองเห็น เหมือนอาณาเขตในห้องยังไม่ขยายนักจึงยังเห็นเฟอร์นิเจอร์ต้นแบบของโรงแรมอยู่ แต่ถัดจากเตียงไป กลายเป็นสุสานขนาดย่อมและปราสาทที่กำลังก่อร่าง ผมเดินตรงไปบนทางเดินอิฐ ทางเดินเข้าไปหาแขกมีสองทาง คือทางเดินโคลนและทางเดินอิฐ ในขณะที่ผมอยู่ในห้อง พื้นที่ของห้องขยายตัวขึ้นราวหนึ่งเมตรทุกๆห้านาที ไม่สามารถประมาณจุดสิ้นสุดและความกว้างได้ เนื่องจากตอนที่ผมออกมาจากห้องของเขาพื้นที่ยังขยายตัวอยู่เรื่อยๆ เขาเชิญผมให้ไปยืนกลางสุสานมีเขานั่งห่างไปสองเมตรจิบเลือดที่ผมรินให้ดูปราสาทไปพลางๆ เขาตัวสูงราวๆสองร้อยสิบเซนติเมตร ผิวซีดผอมกระร่องแขนยาวถึงเข่า ตาลึกโหล มีเขี้ยวใส่ชุดตามแบบตะวันตกคลุมด้วยเสื้อคลุมดังเช่นเขาแดคูล่าในภาพยนตร์สยองขวัญ เขาไม่ให้ผมก้าวออกไปไหนตลอดเวลาที่อยู่กับเขาผมต้องยืนอยู่นิ่งๆกับที่อยู่ที่ข้างรถเข็น ก้าวหน้าถอยหลังได้ไม่เกินห้าก้าว เมื่อเลือดในแก้วใกล้หมด เขาจะยื่นไม้ผมรินให้เขาใหม่ เขาใช้เวลาทั้งสิ้นยี่สิบนาทีต่อเลือดหนึ่งแก้ว ผมขอทราบชื่อเขาแต่ทว่าผมไม่สามารถเข้าใจภาษาที่เขาตอบออกมาได้จึงขอละไว้แล้วกัน เขาชอบเวลาที่ผมใช้คำว่าเซอร์นำหน้าเวลาคุยกับเขา เขาไม่ใช่พวกชอบพูดนัก แต่หากเขาถาม ผมพบว่าห้ามตอบความจริง ผมโดนค้างคาวดูดเลือดโจมตีใส่ทุกครั้งที่พูดความจริง ระหว่างอยู่ในห้อง หลุมศพสามารถขยับเคลื่อนที่ได้ ป้ายบนหลุมศพไม่ปรากฏชื่อ หากป้ายมีชื่อเมื่อไหร่ ศพจะลุกขึ้นมา พวกมันมาพูดคุยกับเขา ซึ่งผมก็ฟังไม่ออก ศพไม่ได้สนใจผม ตราบเท่าที่ผมไม่ขยับตัวหรือทำเสียงดัง ตอนที่ผมรินเลือดแก้วใหม่ให้เขา ศพจะมาดมฟุตฟิตแต่ไม่ทำอะไร ส่วนตอนที่ผมเผลอทำจุกปิดขวดหล่นกระแทกถาด ศพตนนั้นพุ่งเข้ามากัดผม โชคดีที่โดนแค่แขน หลุมศพเปลี่ยนที่พอดี เจ้าศพนั่นเลยผละออกไป กระโดดลงหลุมตามเดิม ผมพบว่าสายฟ้าในห้องโดนไปมันก็ไม่เป็นอันตรายเท่าที่ควร มันแรงเท่าไฟฟ้าสถิต บางเส้นพอให้ผมบนหัวหยิกไม่ถึงกับช็อตตาย แต่มันแสบตาไม่น้อยเลย สายฝนต่างหากที่เป็นอุปสรรคของผม กลางสุสานนั้นโล่งแจ้ง รัศมีใกล้ตัวเขาไม่เปียกน้ำตอนฝนตก แต่ผมต้องยืนตากฝนห่าใหญ่ ทั้งหนาวและเย็น ยังดีที่มันตกแค่ราวๆ สามถึงสี่ นาทีต่อ สี่สิบแปด นาที ในตอนที่ฝนตก ผมคิดว่าห้ามให้เลือดที่นำมาเสิร์ฟมีน้ำเจือปนเด็ดขาด ผมปกป้องมันจนถึงที่สุด เพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมีน้ำแม้แต่หยดเดียวหล่นลงไปในนั้น บางครั้งผมจะได้ยินเสียงหมาหอน แต่ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ตอนใกล้หกโมงเช้า เขาบอกให้ผมกลับไป และให้ทับทิมเลือดนกมาสองเม็ด ผมเดินออกไปตามทางเดินอิฐเหมือนเดิม มันไม่เฉาะแฉะเพราะฝนตก แต่มันมีเงาดำตะคุ่มซุกซ่อนหลังพุ่มไม้ ทั้งที่ตอนแรกเข้ามายังไม่มี กลิ่นสาบสัตว์คาวฟุ้ง ยิ่งผมเดินไปเท่าไหร่ก็พบว่าไม่ถึงประตูสักที ทั้งที่ประตูอยู่ข้างหน้า และเงานั่นตามผมมาตลอดทาง จนจุดหนึ่ง ผมเจอกับไอออนเมเดน มันเปิดอ้ารอ เหล็กแหลมในนั้นมีเลือดติดเต็มไปหมด มันเริ่มขยับเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ ผมเห็นท่าไม่ดีจึงหันหนี เงาดำนั่นออกมาขวางผม ร่างจริงมันเหมือนหมอกควันที่ก่อตัวเป็นหมาป่า มันกัดขาผมได้ แต่ผมแตะต้องมันไม่ได้ มันทะลุผ่านไปเลย ผมปาขวดน้ำมนต์ใส่มัน ได้ผลแค่แป๊บเดียว ไม้กางเขนเหมือนจะยิ่งทำให้มันโกรธ ไฟหรือคบเพลิงไม่ช่วยอะไร ผมวิ่งหนีออกมา ไอออนเมดันยังคงขยับเข้ามาหาผมอยู่ เจ้าหมาป่าก็เช่นกัน ผมตัดสินใจลองสาดเกลือใส่มัน นั่นทำให้ผมรอดจากหมาป่าได้ ผมวิ่งออกมาจากทางเดินอิฐ พบเขายังนั่งกลางสุสานคุยกับศพอยู่ ผมเสียงดังไปหน่อย เขาจึงหันมามอง ตาลึกโหลฉายแววโกรธจัด ก่อนเขาจะเดินตรงมาทางผม เสียงหมาหอนดังขึ้น ผมรีบวิ่งเข้าไปในทางเดินโคลน มันเหนื่อยจนขยับขาลำบาก ผมตัดสินใจทิ้งรถเข็นเอาไว้ ระหว่างวิ่งผมหันไปมองเขาร่างของเขาบิดและตะกุกตะกักไปมา เขาหมอบคลานสี่ขากลายร่างเป็นหมาป่าตัวใหญ่ดุร้ายและน่ากลัว ผมคิดว่าพวกศพจะวิ่งตามมากัดผมแต่พอเขากลายร่างพวกมันก็หนีหายไปเลย ผมต้องวิ่งหนีทั้งค้างคาวดูดเลือดทั้งเขา และไอออนเมเดน โชคดีที่พอไปทางเดินโคลนผมวิ่งถึงประตูในไม่นานรู้สึกว่าหลังออกมาจากห้องเขาก็ไม่ได้ไล่กวดตามผมมา ผมถอดชุดที่เปื้อนโยนทิ้งไว้กลางโถงทางเดินของโรงแรมต้องขออภัยพนักงานทำความสะอาดด้วย ผมลนลานและไม่อยากเหลือรอยเท้าเปื้อนโคลนเป็นหลักฐานให้เขารู้ว่าผมหนีไปซ่อนตัวที่ไหน องค์ประกอบภายในห้อง หลุมศพสิบหลุม คาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของพื้นที่ปราสาทที่ค่อยๆก่อตัวจากพลังของแขก ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลย สายฟ้าที่ฟาดลงมาทุกๆสิบวินาที ทางเดินโคลน ทางเดินอิฐ ฝนที่กระหน่ำลงมาทุกสี่สิบแปดนาที ฝูงค้างคาวดูดเลือด เสียงหมาหอน เงาตะครุ่มที่มาพร้อมกับกลิ่นสาบสัตว์ เครื่องทรมานไอออนเมเดน สิ้นสุดรายงานสังเกตการ ข้อความจากอีเมล ผู้ส่ง lendel underscore hotel at com หัวเรื่อง ขอบคุณสำหรับความเหนื่อยยาก ผู้รับ steve at com ขอบคุณสำหรับความเหนื่อยยากเพราะนายเราจึงได้ข้อมูลที่มีประโยชน์มากในการเขียนกฎช่วงลาพักของนายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บคือสี่วันนับตั้งแต่นายได้อ่านอีเมลฉบับนี้จะอยู่แต่ในห้องของนายหรือจะออกไปเดินเล่นในเมืองก็ย่อมได้ ขอให้พร้อมทำงานต่อในเร็ววัน จดหมาย ห่วงแทบแย่น่ะสตีฟ เข้าไปเสี่ยงตายกับแขกที่ยังไม่รู้แม้แต่กฎการรับมือฉันกลัวว่านายจะพลาดจนตายไปเสียแล้วอ่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ปลอ ฉันขอโทษที่ทำตัวน่าสงสัยตั้งแต่ฉันโดนผู้กลืนฝันแขกของฉันก็รังควานแต่ฉันต้องใช้ยานอนหลับน่ะ โอเรนกับเจเวลีนทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะเขามาปรากฏตัวในฝัน จากแม็กซี่ จดหมาย โล่งอก ฉันเห็นนายยังเศร้าเรื่องเอเลนคิดว่าจะไม่มีสมาธิกับงานซะแล้วอ่ะ นายเก่งนะสตีฟอย่าพลาดท่าง่ายๆล่ะ เอเลนเป็นคนดี เรื่องที่เธอพยายามปั่นหัวเรา ถ้านายไม่บอกเราเรื่องเธอโดนแทรกแซง ฉันไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันเกือบยั้งมือไม่ให้ฆ่าเธอไม่ไหว ขอบคุณนายจริงๆตอนนี้เราทำได้แค่เอาใจช่วยเธอปล่อยเธออยู่คนเดียวไปก่อน บางทีอาจมีความหวัง แขกคนหนึ่งของเธอบอกว่าช่วยจัดการตัวที่เพ่งเล็งเธออยู่ได้เพียงแต่ต้องใช้เวลาสักพัก จาก คิม จดหมาย ไง เราเพิ่งคุยกันทางจดหมายครั้งแรกสินะฉันส่งยาแก้ฟกช้ำกับยาแก้ปวดไปให้น่ะ ยี่ห้อนี้ดีเลยแหละ ได้ข่าวว่านายโดนกัด คงไม่กลายเป็นซอมบี้หรอกนะ อีกสองวันฉันจะแวะไปหาที่ห้องอย่ากัดฉันล่ะ ฉันรู้จักกับพนักงานคนหนึ่ง ชื่อคานเขาเป็นพวกใจกล้าบ้าบินนายคงได้เจอกันในไม่ช้า ปลอ ภาษาจีนยากแล้วนายก็ไม่ต้องมาสงสัยนามแฝงของฉัน นายยังเอาตัวละครที่ชอบมาตั้งชื่อนามแฝงได้เลยอ่ะทำไมฉันจะทำไม่ได้ส่วนชื่อจริงนายก็รู้ว่าห้ามหลุดชื่อจริงออกมา จาก คุณชายไป จดหมาย เจ้าแพ้พนัน อย่าลืมล่ะว่าลงไว้สามล้านส่งมาให้ข้าด้วยล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสตีฟไม่ตายในออเดอร์พิเศษข้ามองคนไม่ผิดจริงๆอยากรู้นักว่าถ้าเข้ามาในศาลากลางบัวของข้าจะรอดกลับไปไหม โรงแรมมันห่วยตรงที่เราเลือกพนักงานที่ต้องการไม่ได้นี่แหละ ได้แต่หวังว่าสักวันจะได้เจอกัน อย่าลืมล่ะว่าลงไว้สามล้าน ข้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่า mobile banking อะไรนั่นหรอกนะ นำมาให้ข้าเองเด็กๆของข้า จะคอยรับอยู่ จาก สองห้าหนึ่ง ออเดอร์ที่สาม ห้องห้าหกเก้า ฟิสแมนโจอี้ ออเดอร์ที่สามห้องห้าหกเก้า room service สลัดผัก เนื้อบาร์บีคิว น้ำอัดลมสีดำและขนมปังกรอบทาเนยสามห่อ กฎของพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมเรนเดล ข้อปฏิบัติเมื่อต้องไปเสิร์ฟอาหารห้องห้าหกเก้า ชื่อ โจอี้ ข้อมูลของแขก ฟิสแมนโจอี้เป็นชายร่างท้วมไว้หนวดเป็นตอพุงพรุยขนตามลำตัวดก ตัวเหม็นกลิ่นเกลือทะเล ใส่เสื้อลายสก๊อตสีน้ำตาล สวมกางเกงเอี้ยมทำจากผ้ายีนสีซีด มักมีนกนางนวล นกนางแอ่นและนกทะเลเกาะหัวหรือไหล่เสมอ อาณาเขตของโจอี้เชื่อมกับสามเหลี่ยมเมอร์มิวดามันเป็นทะเลลึกเกินคาดเดา มีเกาะเล็กๆซึ่งเขาสร้างกระท่อมไว้พักงีบ ตัวเกาะตั้งอยู่บนหลังของวาฬยักษ์ มันจะพ่นน้ำทุกชั่วโมง โจอี้มักจะไม่ทำอะไรนอกจากออกไปตกปลากลางทะเล เขาชื่นชอบการพนันแต่ยอมรับความพ่ายแพ้ได้ สนุกสนานไปกับการทำเพลงระหว่างตกปลา อย่างไรก็ตามเขามักจะเพลินจนลืมทานอาหารนั่นทำให้เขาเป็นโรคกระเพาะไม่ใช่ในแบบที่คนเป็นเอาเป็นว่าถ้าเขาลืมกินข้าวไปสักเดือนจะลำบากหลายอย่าง อาหารที่ชอบ ของที่ตนเองทำ อุปกรณ์จำเป็น เกลือสำหรับกินสองถุงใหญ่ พริกป่นหนึ่งขวด ไม้ย่างปลา ฟืนเท่าที่ขนไปได้ ยิ่งมากยิ่งดี กฎข้อที่หนึ่ง เมื่อเข้าไปเสิร์ฟอาหารให้โจอี้ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปคุณจะยืนอยู่ในกรอบบนหลังวาฬยักษ์ เดินตรงไปที่กระท่อมนำอาหารวางบนโต๊ะห้องนั่งเล่น เอาเกลือกับพริกป่นเก็บไว้ในตู้ใส่ของในห้องครัวนำฟืนและไม้ย่างปลาที่เตรียมมาไว้เก็บไว้ในห้องเก็บฟืนถ้าโจอี้อยู่ในกระท่อมคุณก็ทักทายเขาและรับทิปกลับได้เลย อ่านต่อข้อ หนึ่ง เอ ถ้าเขาไม่อยู่ เดินออกมาหลังกระท่อมคุณจะเห็นหอระฆัง ให้ตีระฆังหนึ่งทีรอสิบนาทีโจอี้จะพายเรือกลับมาและให้ทริปคุณ คุณออกไปได้เลยแต่หากรอสิบนาทีแล้วเขายังไม่มาให้ตีระฆังสองที หากโจอี้ยังไม่มา อ่านต่อข้อที่สอง กฎข้อที่ หนึ่ง เอ ข้อนี้สำหรับกรณีที่โจอี้สนใจคุณ เขาจะชวนคุณอยู่เล่นเกม มีตั้งแต่เกมง่ายไปจนถึงยากเช่นไพ่หมากรุก ทอยเต๋าบันไดงู เล่นให้ชนะเท่านั้นไม่งั้นคุณจะกลายเป็นเหยื่อล่อปลาในทะเล เวลาที่เขาแพ้เกมเขาจะฟึดฟัดนิดหน่อย แต่โปรดวางใจเถอะโจอี้ไม่ลุกมาหักคอคุณแน่เงินจากการพนันคุณเอากลับไปด้วยได้ไม่นับว่าเป็นทริปให้เป็นเงินของคุณเอง กฎข้อที่สอง กลับไปที่กระท่อม นำน้ำและอาหารบางส่วนใส่ถุง แล้วเข้าไปในห้องทำงานของเขา บนโต๊ะทำงานลิ้นชักที่สองในนั้นมีกุญแจสีเขียวสำหรับไขล็อกคล่ามเรือพายและเข็มทิศ หยิบมันออกมาตรงไปที่ท่าจอดเรือ เลือกเรือมาหนึ่งลำ คุณต้องพายเรือเอาอาหารไปให้โจอี้การที่เขาไม่กลับมาแปลว่าเขาอดข้าวมานานเกินไป ขาดน้ำหรือเป็นลมอยู่กลางทะเล ไม่ต้องคิดถึงเสื้อชูชีพชุดว่ายน้ำหรืออุปกรณ์ช่วยหายใจใดๆคุณไม่รอดหากจมลงทะเลห้ามตกน้ำเด็ดขาด อยู่บนเรือเท่านั้นเรือพายของโจอี้ต่อให้โดนคลื่นลมแรงเท่าไหร่ก็ไม่มีวันคว่ำแค่ป้องกันตัวคุณไม่ให้ตกลงไปในทะเลก็พอ เอาเชือกรัดเอวไว้ก็ดีนะ กฎข้อที่สาม ระหว่างอยู่กลางทะเลห้ามส่งเสียงดัง ทำอะไรให้เบาที่สุด พายเรือช้าๆไปตามทางที่เข็มทิศบอกมันจะนำคุณไปหาโจอี้ อย่าช้าเกินไป แล้วก็อย่าเร็วเกินไป หากเห็นเงาวูบไหวใต้ท้องเรือแปลว่าคุณเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป สัตว์ร้ายในเขตสามเหลี่ยมเมอร์บิวดาไม่ใช่ตัวที่คุณจะหนีจากมันพ้นได้ ปกติโจอี้จะคอยลดจำนวนพวกมันลงเรื่อยๆงานอดิเรกของนักตกปลาช่วยให้คนเดินเรือทั้งหลายปลอดภัยจากตัวใต้น้ำ ข้อข้างล่างจะเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอหรืออาจจะไม่เจอก็ได้ คุณจะได้เจอแค่บางส่วนเท่านั้น ไม่เจอครบทั้งหมดหรอก กฎข้อที่สี่หากมีคลื่นน้ำกระเซ็น ได้ยินเสียงสู้ รีบก้มตัวลงให้แนบชิดกับเรือมากที่สุด พวกนางเงือกกับพวกครึ่งคนครึ่งปลามักจะกระโดดขึ้นมาคว้าเหยื่อลงทะเล หากเงยหน้าขึ้นมาแล้วพบว่าพวกนี้นั่งอยู่บนเรือถ้าเป็นเงือกก็รีบใช้ไม้พายตีให้หล่นจากเรือ ถ้าเป็นมนุษย์ครึ่งปลาอย่าส่งเสียงพูดเสียงร้อง ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรด้วยก็อย่าไปสนใจ หากพวกเขาเอามือลื่นๆที่มีเกล็ดปกคลุมมาบีบคอ คุณก็ห้ามส่งเสียงร้อง อดทนไว้มันแค่แป๊บเดียวเท่านั้น พายเรือต่อไป ช่วงที่มันอยู่บนเรือด้วยคุณจะปลอดภัยจากตัวใต้น้ำบางตัว กฎข้อที่ห้า คราเครนไม่โจมตีเรือเล็ก ตัวอะไรก็ตามที่มีหนวดและเกี่ยวเรือคุณไว้ไม่ใช่คราเครนเอาไม้พายกระทุ้งไล่มันไปอย่าทำมันบาดเจ็บหรือเป็นแผลเลือดออกเด็ดขาด เสียงหวีดร้องของมันสามารถฆ่าคนได้ กฎข้อที่หก ถ้ามีชิ้นส่วนใดลอยมา มีเลือดไหลมาทะเลกลายเป็นสีดำ ออกไปจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด คราเครนโดนสัตว์ร้ายกิน สัตว์ร้ายอยู่ใกล้คุณ ออกไปจากบริเวณนี้ กฎข้อที่เจ็ดถ้ารู้สึกว่าเรือแล่นเร็วขึ้นเหมือนถูกดูด ให้รีบพายทวนกระแสน้ำออกไปคุณกำลังเจอเข้ากับคาลิบดิสการพยายามหาเหตุผลว่าทำไมมันมาอยู่ที่นี่นั้นโง่มากสิ่งที่ควรทำคือเอาตัวรอดจากการโดนวังน้ำวนยักษ์บดขยี้ถ้าไม่ทันจริงๆลองเสี่ยงดวงตะโกนหาฮิปโปแคมปัส เจ้าสิ่งนี้เป็นมิตรที่สุด และสามารถช่วยลากเรือของคุณออกไปได้แต่มันมักไม่โผล่ออกมายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์เท่าไหร่ คุณมีโอกาสหนึ่งในห้าเท่านั้น กฎข้อที่แปด เสียงปริศนาที่ทำให้เรือสั่นสะเทือน เสียงที่น่าขนลุกจนสันหลังเย็นบ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในเขตนครโบราณ เมืองที่จมลงสู่ห้วงมหาสมุทรหลายพันปีก่อน เมืองที่ผนึกอสุรกายไว้ อย่าแปลกใจเลยสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาคือมิติประหลาดที่คุณจะเจอกับอะไรก็ได้ในนี้ใช้เข็มทิศไม่ได้ ในเขตนครโบราณ ทะเลจะเต็มไปด้วยหมอกมืดครึ้มมองเห็นทางข้างหน้าไม่ชัด แต่พื้นน้ำกลับใสแจ๋วมองเห็นเมืองจมอยู่ใต้น้ำ อย่ามองลงไปนานนัก ไม่ใช่คุณที่สนใจหลายสิ่งข้างใต้ก็สนใจคุณเช่นกัน คุณจะเจออารักษ์ทะเลถือสามง่ามตรงดิ่งมาหาคุณโค้งหัวทำความเคารพพวกเขา บอกว่ามาส่งอาหารให้โจอี้ พวกเขาจะนำทางคุณและคุ้มครองคุณจากสัตว์ร้ายจนกว่าจะออกจากเขตนคร เสียงใต้น้ำจะทำให้คนอึดอัด เวียนหัว ไปจนถึงมีเลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ด การอุดหูไม่ได้ผล เพราะมันส่งตรงเข้าถึงจิต ฉะนั้นคุณต้องตั้งสติให้ดีหากต้องพายเรือให้ข้ามเขตนี้ กฎข้อที่เก้า หากเจอเกาะ แม้จะเป็นเกาะบนหลังวาฬที่คุณเพิ่งพายเรือออกมาก็ตาม อย่าขึ้นไป รักษาระยะห่างไว้ หากเกาะเคลื่อนที่ตามคุณ ให้คุณลดฝีพาย ปล่อยเรือลอยตามเกาะ หรือรั้งท้ายเกาะ คุณกำลังลอยไปพร้อมกับแอสพลีโดเชโลน สัตว์ทะเลขนาดยักษ์ที่แบกเกาะอันอุดมสมบูรณ์ไว้บนหลัง ล่อลวงให้คนเข้าไปพักและคอยจังหวะดำลงสู่ทะเล เพื่อเขมือบเหยื่อของมัน มันสายตาไม่ดี ถ้าไม่ขึ้นไปบนหลังมันจะไม่เห็นคุณ แล้วก็อย่าไปลอยหน้ามันล่ะ มันค่อนข้างนิ่ง ยกเว้นตอนเห็นมนุษย์ กฎข้อที่สิบ โดยปกติ ทะเลในเขตสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาจะให้ความรู้สึกเย็นจนขนลุก แต่หากรู้สึกร้อน ทะเลเดือด มีฝนกรดเล็กๆ สิ่งนั้นคือเลเวียธาน จอมมิจฉาประจำท้องทะเล เจ้านี่อันตรายมาก แม้แต่เรือของโจอี้ก็ทนความร้อนจากมันไม่ไหว เรือจะลุกเป็นไฟในไม่นาน คุณเลือกว่าจะตายเพราะเลเวียธาน หรือจะตายเพราะมัน ถ้าเลือกมัน ให้หยดเลือดลงทะเล จากนั้นคุณจะฟื้นขึ้นมาในเขตนครโบราณ อยู่ในฐานะเครื่องสังเวย อารักษ์ทะเลจะเป็นศัตรูกับคุณ การหลบหนีออกจากเขตนี้ ให้มองหาเหยี่ยวเพลอกลิ่น และตามเหยี่ยวไป นั่นไม่ใช่เหยี่ยวจริงๆหรอก แต่เป็นนักเดินทางในร่างเหยี่ยวที่แวะมาเยือนนครใต้น้ำ โอกาสที่จะเจอนักเดินทางคือหนึ่งในสิบ กฎข้อที่สิบเอ็ด เมื่อไหร่ที่เจอนกนางแอ่น นกนางนวล หรือนกทะเล คุณใกล้ถึงตัวโจอี้แล้ว คุณส่งเสียงได้ปกติ ฟิสแมนโจอี้น่ากลัวขนาดที่ตัวในทะเลไม่กล้ายุ่มหยามด้วยเลยแหละ พวกนกมักขี้นินทา ขี้คุย ช่างจ้อไปเรื่อย เรื่องต่างๆในโรงแรม พวกมันรู้หมด ฟังได้ ตอบได้ แต่ห้ามถาม อย่าพูดเรื่องอะไรที่เป็นประโยคคำถาม แม้แต่ร้องเพลงก็ห้ามเป็นประโยคคำถาม พวกนกมันย้อนแย้ง มันชอบเสือก แต่ไม่ชอบคนช่างถาม อย่าอยากรู้อยากเห็น กฎข้อที่สิบสอง ระหว่างทางคุณอาจจะเจอศพตัวอะไรลอยอืดอยู่ หรือทะเลเป็นสีดำ แต่ตราบใดที่เห็นพวกนกในสายตา คุณไม่ต้องกลัว หาโจอี้ให้เจอและเข้าไปดูอาการเขา เมื่อโจอี้ดีขึ้น ไม่ว่าเขาจะอยากตกปลาต่อแค่ไหน คุณต้องกล่อมให้เขายอมกลับพร้อมคุณให้ได้ ทิ้งเรือของคุณและขึ้นไปนั่งกับเขาเลย แต่ล่อมให้เขาไปส่งคุณที่กระท่อมของเขาให้ได้ อย่าบอกว่าเกาะล่ะ เขาอาจจะเอาคุณไปปล่อยไว้กับเอสพิโดเชโลน บนเรือกับโจอี้ กฎทุกข้อเป็นโมฆะ ที่ต้องระวังต่อจากนี้คือโจอี้ กฎข้อที่สิบสาม ห้ามพนันใดๆกับโจอี้เมื่ออยู่บนเรือ เบี่ยงเบนความสนใจของเขาให้เนียนที่สุด อย่าปฏิเสธเสียงแข็ง ทำให้นุ่มนวล ไม่งั้นโจอี้จะโยนคุณลงทะเลแน่นอน กฎข้อที่สิบสี่ ถ้าคุณแสดงออกว่ากลัวหรือไม่กลัว โจอี้จะแสยะยิ้มและเปิดกล่องเหล็กเล็กๆของเขา หยิบเพื่อนมนุษย์ขึ้นมาเกี่ยวกับเบ็ด ปล่อยลงทะเล ใช่แล้ว เหยื่อล่อปลาคือพนักงานเสิร์ฟหลายคนก่อนหน้า โจอี้กำลังตกปลาให้คุณดู จากกฎที่ผ่านมา ตัวที่โจอี้ตกไม่ธรรมดานักหรอก ทำยังไงก็ได้ให้เบ็ดขาด มันเหนียวมากพยายามหน่อยก็แล้วกัน ก่อนปลาจะติดเหยื่อ เมื่อเบ็ดขาด กล่อมโจอี้ครั้งให้พายเรือพาคุณกลับ กฎข้อที่สิบห้า ระหว่างกลับเลเวทานอาจจะโผล่มาให้คุณตกใจ อย่าตกใจล่ะ ถ้าคุณกลัวมากๆ กลับไปอ่านข้อที่สิบสี่ กฎข้อที่สิบหก หากโจอี้พาคุณผ่านเขตนครโบราณ ให้ขอที่อุดหูจากโจอี้ มันขยักขยงหน่อย น้ำลายของโจอี้นั่นเอง ถ้ามันเข้ากับใบหูของคุณแล้วจะปลอดภัยจากเสียงปริศนา ฟังไปเพลินๆได้เลย อยู่กับเขาคุณจะปลอดภัย โจอี้เป็นหนึ่งในสิบสองผู้ถือกุญแจผนึก ทุกสิ่งในนครโบราณเคารพเขา กรณีที่คุณเคยกลายเป็นเหยื่อของมัน แล้วดันรอดออกมาได้ อย่าเพิ่งสนใจน้ำลายโจอี้ รีบพุ่งเข้าไปกอดโจอี้ทันทีที่รู้ตัวว่าเข้าเขตนคร คิดซะว่าพุงของเขานุ่มนิ่มเหมือนกำลังกอดมาร์ชเมลโล่ยักษ์ กอดให้แน่นที่สุด โจอี้อาจจะทุบหรือดึงคุณออก คงสติไว้ อย่าปล่อยล่ะ ทันทีที่ปล่อย อารักษ์ทะเลจะใช้สามง่ามแทงคุณ ลากลงทะเลลึกเพื่อเตรียมการสังเวย พวกเขาไม่กล้าทำอันตรายหากคุณยังติดกับโจอี้ กลัวพลาดโดนโจอี้นะ กฎข้อที่สิบเจ็ด เบ็ดคือเครื่องมือหากิน อย่าไปยุ่งกับเบ็ดเด็ดขาด กฎข้อที่สิบแปด เมื่อถึงเกาะ คุณมีเวลา สามสิบ วินาทีในการออกจากห้อง อย่าเพิ่งสนใจทริป วิ่งออกไปก่อน เดี๋ยวโจอี้ส่งทิปมาให้เราจะบอกคุณเอง จดหมาย ถูกใจสตีฟขึ้นมาหรือยังล่ะ จาก สองห้าหนึ่ง แชทส่วนตัว จาก ห้าหกเก้า จะบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนแทรกแซงกฎนะเว้ย ไอ้ตัวไหนไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าคนมาเสิร์ฟจะเป็นแกสักหน่อย ถ้ารู้ว่าเป็นแกฉันจะแทรกแซงให้หนักกว่านี้อีก <laughs> อย่าโกรธเลย แกก็รอดมาได้นี่ <laughs> ผีบ้าตัวไหนจะตัดเบ็ดฉันขาด ถ้าขาดง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องตกมาแล้วปลาน่ะ จาก ห้าหกเก้า อยากรู้หรือเปล่า ว่าสุลกายใต้นครตัวนั้นชื่อว่าอะไร มันมีชื่อว่า จาก ห้าหกเก้า ถ้าแกต้องไปห้องสองห้าหนึ่ง ฉันจะบอกเรื่องสำคัญของศาลากลางบัวให้ แกอย่าไปบอกมันล่ะว่าฉันบอกอะ จาก ห้า หกเก้า ดอกบัวของเจ้านั่นแพ้พิษแมงกระพรุนน่ะ แชทส่วนตัว จาก เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดีใจที่รอดมาได้จะรอเจอ จดหมาย โย่สตีฟ ฉันอยากเขียนมาปรึกษาเรื่องการตอบแชทน่ะฉันควรตอบแชทแขกปะวะแกเคยได้แชทจากแขกบ้างไหม เราสนิทกับตัวบ้าพวกนั้นได้จริงเหรอวะ ฉันลองไปถามคิมดูเขาบอกไม่ควรตอบเลยเลยมาถามนายบ้างบางงานก็รู้สึกว่าควรตอบนะฉันลังเลนายว่าไงอ่ะ บอลอช่วงนี้ฉันดูหนังผีไม่อินเลยว่ะเหมือนมันมีภูมิขึ้นน่ะ <laughs> จากแม็กซี่ จดหมาย จากคานนะ จริงๆผมเขียนนามแฝงผิด จากกด F ดันไปกด K แทนน่ะ ฟรานต่างหากแต่ตอนนี้ก็คงต้องคานแล้วแหละ คุณไปบอกมีอะไรให้มาถามรุ่นพี่ มีอยากจะบอกนะเขาดูชิบเป๋งเลย ฝากตัวด้วยนะครับ ฟังจากวีรกรรมผมว่ารุ่นพี่ดวงดีสุดแล้วแหละ งานแรกผมเย็บไปแปดเข็มเลยเมื่อวานเนี้ยเจเวลินไปเปลยกับผมว่าห้องต่อไปของผมคือห้องหนึ่งห้าสี่สองพี่น้องนักเต้นเท้าไฟน่ะมีอะไรแนะนำไหมครับ จาก คาน แล้วออเดอร์ต่อไปจะเป็นแขกคนไหนจะมีอะไรแปลกๆกับแขกคนนั้นหรือเปล่า ติดตามได้ในตอนต่อไปของกฎแปลกๆของพนักงานเสิร์ฟของโรงแรม แรนเดลครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับซีรีส์นี้เนี่ยยังไม่จบง่ายๆนะครับก็คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะจบแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสตีฟด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับอยากจะกดติดตามนักเขียนนะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับลิงก์ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่า วี ด้วยนะครับผมที่เอาเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาให้ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมแวะไปให้กำลังใจนักเขียนเยอะๆนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ